เสน่ห์เมตตา ค้าขายดี แฟนรักแฟนหลง เรียกเงินเรียกทรัพย์ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุมลูกน้องอยู่ ลูกน้องเกรงใจ ค่ะ นี่คือความหมายของเบอร์โทรศัพท์เลข 2353632 เรามาดูความหมายของแต่ละชุดคู่เลขกันเลยค่ะ 23 คือคู่เลขตระกูลเสน่ห์ช่วยในเรื่องการค้าขาย ความรัก การติดต่อประสานงาน การขอความช่วยเหลืออะไร ก็มักจะได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลจากคนรอบข้าง 353 จะมีลักษณะคล้ายๆ คู่เลขหงส์เลขมังกร แต่จะไม่แรง ด้วยคู่เลขหงส์และมังกรจะมีจุดแข็งคือ จะเป็นคู่เลขที่ดูแข็งกระด้างเกินไปถ้าวางตำแหน่งไม่ถูกต้องนะคะ แต่คู่เลข 353 ก็จะเป็นคู่เลขมีอำนาจบารมีเหมือนกัน แต่จะมีอะไรที่นอกเหนือจากหงส์มังกรก็คือจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูล ลูกน้องเกรงใจ 363 เป็นคู่เลขตระกูลมหาเสน่ห์ เสน่ห์น้ำมันพราย ช่วยในเรื่องการค้าขายติดต่อสื่อสาร แฟนรักแฟนหลง คู่เลข 632 เป็นคู่เลขตระกูลมหาเสน่ห์ เสน่ห์น้ำมันพราย ช่วยในเรื่องการค้าขาย การติดต่อประสานงาน แฟนรักแฟนหลง ช่วยในเรื่องเงิน โอกาสช่องทางทางด้านการเงิน เบอร์โทรศัพท์นี้ถือว่าวางได้ balance ค่ะ เนื่องจากว่าในเบอร์โทรศัพท์นี้มีชุดคู่เลขมหาเสน่ห์ถึง 2 ชุด แล้วก็คู่เลขเสน่ห์ 1 ชุด ซึ่งปกติแล้วการวางคู่เลขตระกูลเสน่ห์จะต้องมีคู่เลขอื่นที่มีอำนาจหรือมีพลังพอที่จะประกบคู่เลขมหาเสน่ห์หรือเสน่ห์ได้ เนื่องจากคนเราถ้ามีเสน่ห์มากจนเกินไปก็จะเกิดผลร้าย แต่ในชุดคู่เลขนี้ถือว่าวางได้เหมาะเจาะนะคะ เพราะว่ามีมหาเสน่ห์ด้วย มีคนเกรงใจด้วย แล้วก็ผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วก็คุมลูกน้องอยู่ เหมาะสำหรับงานค้าขายนะคะ งานระบบราชการที่ต้องติดต่อประสานงาน แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือด้วยนะคะ ถ้าเป็นกิจการร้านค้าก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แต่ถ้าจะให้เหมาะสมเบอร์นี้น่าจะเป็นเบอร์ของผู้หญิงนะคะ เพราะว่าจะดูทั้งอ่อนทั้งแข็งอยู่ในเบอร์เดียวกันนะคะ สนใจทักมาได้ค่ะที่ Line ID รับทรัพย์นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0612399287 ท่านไหนที่รับเบอร์ของเราไปแล้วนะคะ เราจะมีวิธีการทำบุญ วิธีการใช้เบอร์โทรศัพท์ยังไงให้ได้ผลดีนะคะ เป็นของค่าย AIS นะคะ ราคาเบอร์ละ 1,500 บาท ราคานี้พร้อมจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ